สวัสดี เอฟ ซี ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นก็มาอัปเดตรถยนต์ ดีแมค มาด้วยอาการไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ แล้วก็เป็นโค้ดเกี่ยวกับหัวฉีด สูบที่สองนะครับ วันนี้เราทำการรื้อสายไฟแล้วเรียบร้อย เบื้องต้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าช่างต้นตรวจเช็คเจออะไรมาดูใกล้ๆ จุดแรกที่เราเจอนะครับ ก็คือปลั๊กพวกนี้แตกนะครับนี่ดูเป็นการ แก้ไขมาแล้วเบื้องต้นนะครับเห็นไหมครับ สูบที่สองที่เราเจอ นี่เลยครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมครับ รอยต่อของสายไฟเขาชนกันนะครับนี่เป็นสูบที่สองเห็นไหมครับ อ่ามันก็เลยขึ้นโค้ด เกี่ยวกับหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวช่างต้นทำการเปลี่ยนปลั๊กเสร็จ เก็บสายไฟเสร็จเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงว่าอาการไฟเครื่องโชว์หายไหมจุดอีกจุดหนึ่งที่ช่างต้นแนะนำให้ตรวจเช็คนี่มาดูใกล้ๆ ให้ดูที่ปลั๊กหัวฉีดนะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีคราบน้ำมัน นี่เห็นไหมน้ำมันรั่ว เยิ้มๆแบบนี้เราต้องเป่าทำความสะอาดนะครับก่อนที่จะติดตั้ง ปลั๊กใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเก็บสายไฟไปแล้วลบไฟโชว์ไปแล้วเครื่องยนต์จะสตาร์ทเป็นยังไงเร่งขึ้นไหม เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ ตอนนี้ช่างต้นได้แก้ระบบสายไฟรถยนต์แล้วเรียบร้อยนะครับนี่เบื้องต้นก็ทำการเปลี่ยนปลั๊กหัวฉีดสี่อันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูปลั๊กหัวฉีดกันที่เราเปลี่ยนนะครับนี่ สี่หัวนะครับนี่ คันนี้ ท่านเจ้าของรถไป ตรวจเช็คมาอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ เขาแจ้งว่าหัวฉีดพังนะครับแต่ช่างต้นยังไม่ฟันธงว่าหัวฉีดนะครับเลยขอท่านเจ้าของรถว่าเดี๋ยวทำการตรวจเช็คสายไฟก่อน แล้วถึงจะตรวจเช็คจุดอื่นได้ตอนนี้เราก็แก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เจอจุดที่ เรา เช็คแล้วว่าน่าจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าปัดนะครับ ไฟรูปสัญลักษณ์ต่างๆก็ขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าไฟรูปเครื่องจะดับไหม อ่าไฟรูปเครื่องดับปกติแล้วนะครับนี่ ดู เครื่องยนต์นะครับ อ่าดูเครื่องยนต์นะครับติดเรียบปกตินะครับเดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เร่งเครื่องแล้วจะมีไฟโชว์ไหม มาด้านนี้เลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งปกตินะครับ เคสนี้ก็สบายใจได้นะครับ ไม่หมดเยอะนะครับ พันกว่าบาท แก้ปัญหาตรงจุดจบหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า